สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้มาพูดถึงการฝึก Sweep Picking ยากตรงไหนนะฮะในส่วนของมือใหม่ นะครับอันดับแรกคือผมมองว่ามือใหม่ที่ฝึก Sweep Picking ไม่สำเร็จก็คือเลือกจำนวนโน้ตในการฝึกเยอะเกินไปนะครับเราจะต้องฝึกจากจำนวนสายน้อยๆก่อนนะครับเพราะว่า Sweep Picking เนี่ยมันคือการดีดนะฮะ การดีดเราจะลองดีดลากนะครับเนี่ยแค่2สายดูก่อนนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลักษณะมือเนี่ยจะเป็นการทิ้งน้ำหนักมือลงไป แต่ว่า pick เราจะไม่จับแน่นนะฮะเราจะปล่อยให้เป็นไหลไปตามธรรมชาติเราต้องเช็คธรรมชาติมือเราว่า เวลามันไหลลงไปเนี่ยเรารู้สึกยังไงชัดไหมแล้วก็เกร็งไหมนะครับ ถ้าเสียงชัดไม่เกร็งถือว่าโอเคนะครับ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตก็คือเราต้องถามตัวเองว่ามันเบาได้อีกไหมนะครับก็คือบางทีมันอาจจะยังเบาได้อีกเราก็เก็บความเบาไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยมือเราต้องรู้สึกเบาสบายๆลากแล้วได้ยินเสียงโน้ต ชัดเจน3สาย4สาย พอมันจำนวนสายกว้างขึ้นเนี่ยเราต้องหาวิธีการดีดการลากมือลงไปดึงมือขึ้นมา ตรงนี้ผมจะแปะไว้ที่สายด้วยนะครับตรงช่วงของท้องนิ้วตรงนี้เนี่ยนะฮะ วางมือลงไปเบาๆนะครับแล้วก็ทิ้งมือลงดึงมือขึ้น5สาย มือต้องสบายๆนะครับมือสบายๆนะครับ เอาความรู้สึกเป็นหลักนะครับเราอย่าไปดูท่าคนอื่นว่าท่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไงนะครับ คือแต่ละคนเนี่ยความสบายของมือแล้วก็รูปร่างของมือน่ะจะแตกต่างกันนะครับ6สายอย่างเงี้ย โอเคทีนี้รูปแบบของการ sweep นะครับมันก็ถ้าเกิดเราเล่นแบบ1โน้ตต่อ1สายเนี่ยมันก็จะ sweep ง่ายหน่อย เห็นไหมนี่2สายนะ เราก็หยิบเอา2โน้ตมา สมมติผมเล่นเป็นคู่5ตรงเนี้ยโน้ตตัว F นะตรงนี้โน้ตตัว E กับตรงนี้โน้ตกับโน้ตตัว B ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็เปิดเป็นท่อนแล้วก็จับไปติ๊ก ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้น แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ เนี่ยพวกสวิป3สายก็จะเป็นแบบพวก Arpeggio ลักษณะแบบนี้ เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะที่เป็น arpeggio นะครับบางสายมันจะมี2โน้ตนั้นจะมีเทคนิคอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่น arpeggio C ตรงนี้โน้ตตัว C นะครับลงลงขึ้น จะมี pull off ตัวนี้มาด้วยนะครับ แล้วตรงนี้เราจะอ้อม pick กลับมาดีดลงคืนนะครับดังนั้นเวลาเราดีดลงลงขึ้นตัวนี้นะครับ เราจะ pick มาแตะข้างบนสาย2แบบนี้ แต่ให้เบาที่สุดพร้อมที่จะดันลงไป ปาดขึ้นมา ใช้นิ้วชี้ควบคุมทิศทาง pick ให้มาอยู่ข้างบนสาย2น้ำเสียงต้องชัดนะครับมือต้องรู้สึกเบาโน้ตต้องชัด ถึงแม้เราจะเล่นเร็วขึ้นเราก็พยายามควบคุมความรู้สึกให้รู้สึกเบาอยู่เสมอ ดังนั้นการตึงตัวจนถึงการในระดับที่เราเล่นน่ะมันจะตึงตัวพอดีพอดีแต่ว่ามันจะไม่เกร็งนะมันจะไม่เกร็งนะมันมีการตึงตัวเหยียดตัวพอดีพอดีให้มือมันสามารถกระเพื่อมเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับเนี่ย เราก็เรียนรู้ตามทฤษฎีไปว่า Arpeggio C สมมติเราฝึก 12 คีย์เนาะ C G D A E B G flat D flat A flat E flat B flat แล้วก็ F ประมาณนี้นะครับเราจะเล่น3สายเราก็เพิ่ม Arpeggio เข้าไปนี่ต้องมีความรู้เรื่องของ Arpeggio ด้วย เนี่ยผมก็ปาดลงไปลงลงลงขึ้น pick จะติดนะฮะ pick จะติดมาอย่างนี้แล้วก็ pull off แล้วก็ขึ้นมาจังหวะขึ้นเนี่ยผมจะตวัด pick มาข้างบนสาย3ดันลงไปลงลง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลูกสุดฮิตของทุกคนที่จะฝึก sweep ก็คือเพลงเพียงรักถูกไหมหลายคน ฝึกไม่ทันอะไรไม่ทันแต่ปัญหาจริงของการฝึกไม่ทันก็คือน้ำหนักของการเล่นใช้เยอะเกินไปนะครับ sweep เพียงรักเนี่ยจะอยู่ในคอร์ด E ตำแหน่งนี้นะฮะเวลากดเนี่ยเราจะใช้แรงแค่กระดิกกระดิกแค่นี้กระดิกแค่นี้ฮะกระดิกเข้าไปหา fingerboard เนี่ยเสร็จปุ๊บเวลาคลายตัวให้คลายให้สุดนะฮะแล้วก็กระดิกเข้าไปใหม่ เนี่ยกระดิก เอ๊ะตรงไหนตรงนี้โอเค เนี่ย จังหวะที่ pull off นะ ต้องหาจังหวะดีๆนะครับ ดีขึ้น pull off นะแล้วก็ขึ้น ขึ้นจนโน้ตสุดท้ายสาย4เราจะดีด อ้อมมาที่สาย5แล้วก็ดีดลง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  pick จะติดหมดเลยนะลงลงขึ้น pull off ขึ้นขึ้นนี่ pick ติดหมดเลยนะครับ ขึ้นลงลงอ่ะมันจะมี สายบนจะมี pull off ตรงนี้ด้วย เนี่ย เพลงเพียงรักรู้สึกว่าจะ sweep ขึ้นมาก่อนเนาะเราก็จะดีด ขึ้นก่อนก็ได้ ขึ้นมาถึงนิ้วก้อยเลย แล้วก็ดีดลงนิ้วชี้ hammer on ลงลงลง คือถ้าคุณจะหาน้ำหนักนิ้วในการเล่นที่มันแบบเบาขนาดนี้ไม่ได้ มันก็จะเร็วยากนะครับ มันกลายว่าเร็วปุ๊บแต่ว่ามือก็แข็งขึ้นด้วย มันทำให้เราเกร็งนะฮะ ต้องกระดิกเอาอะ เนี่ยให้มันชัดทุกตัว โอเคนะครับ ลองเอาทริคนี้ไปฝึกดูนะครับผม ใครที่สนใจเรียนกับผมลงคอร์สออนไลน์เนื้อหาครบถ้วน 490 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถลงทะเบียนได้เลยครับผม สวัสดีครับ